สวัสดีครับผมครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับเบิร์ดซูผู้สุคนนะครับมื้อนี้มาพบกับผมกันครับในช่องแท็กโตด มื้อนี้พามาเบิ่งรถไถนะครับ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เอส ยู เอช เป็นคูโบต้า ขนาดหกสิบสองแรงม้านะครับของคูโบต้าที่ขายดีที่สุดในตอนนี้ เลยก็ว่าได้นะครับบ่น้อยบ่ใหญ่นะครับ เกียร์ไฮดรอลิก shuttle นะ เดินหน้าถอยหลังบ่ต้องหยุดรถแล้วก็บ่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ เหมาะสำหรับใส่ในงาน งานหน้านะครับ บ่ต้องใส่เวทก็ได้นะครับ คันแม่นสิเอาไปดุดเอาไปดัน ก็ต้องใส่เวทนะครับต้องขยายฐานล้ออีก เอ็ม หกสองศูนย์ เอส ยู เอช ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ สิพามาเบิ่งขนาดยาง ขนาดยางหลัง เอ่อ สิบหก เก้ายี่แปด ขนาดยางหนา เอ่อเก้าขีดหายี่สิบสองนะครับ มื้อนี้พามาเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่อยากได้นะครับ เกียร์นะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับ อันนี้ก็เกียร์หนึ่งสองสามสี่นะครับ นี่เกียร์หนึ่ง นี่เกียร์สอง ดันไปข้างหน้า พักไปด้านขวานะครับเกียร์สาม ดึงลงมาเกียร์สี่ รถรุ่นนี้ดัดแปลงออกมาจาก เอ็ม หกศูนย์ บ่ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู ก็จะประมาณนี้นะครับ ไกแลนด์เอง รอบของ พี ที โอ ก็มีสองระดับนะครับมี เจ็ดร้อยห้าสิบกับห้าร้อยสี่สิบนะครับ เอาขึ้นนี่ก็คือเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับเอาลง ก็คือห้าร้อยสี่สิบ มองตัวปิดเปิด พี ที โอ ก็อยู่นี่นะครับ เอามาไว้เป็นแนวทางครับสำหรับผู้ที่ คิดอยากได้อยากเล่นนะครับ ขนาดรถรุ่นนี้นะครับ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ รถคันนี้ออกมายังบ่ทันได้พอปีนะครับ ปีหน้าผมก็ว่าสิ ติดเวท ข้างละสองก้อน ลุยงานดัน แต่ว่าบ่ได้ขยายฐานล้อนะครับสิใส่เวทซื่อๆกับสิเปลี่ยนท่อใหม่นั่นแหละ นี่นะครับ แต่ ผู้ที่เพิ่นว่าให้รีวิวนะครับ ก็เอาไปพร้อมคลิปนี้เลยเนาะ นี่นะครับ ติดตั้งเองนะครับ ผมตัดเหล็กใส่ หม้องขาจับ เอ่อ กระจกนะครับ สายก็สิโค้งสินะ พุ่นละไปข้างในพุ่นละอ้อมไปฟังพุ่น ตัวนี้ก็ออกใส่ใหม่ครับ นี่ครับ สายลม โค้งมาฮอดพี่นะครับ สเปคของคันนี้ก็สำหรับงานดันก็ ถือว่าปกตินะครับ ผมก็ว่าบ่น้อยเกินไปแล้วก็บ่ใหญ่เกินไปนะครับ เพราะแถวบ้านมันบ่มีงานม้างป่ามีแต่งานเฮ็ดงานนา รถรุ่นขนาดส่ำนี้ก็ว่ามันโอเคนะ สำหรับคลิปนี้ก็ เอ่อ เอาเอ่อมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ผู้ที่สนใจอยากได้ รถคันนี้นะครับ อยากได้รถรุ่นนี้ไหม ก็ติดต่อสอบถามคูโบต้าใกล้บ้านท่านนะ โรตารี่ เอ่อ สองเมตรยี่สิบนะครับ ตัวเดียวกันมั่งกับของ สี่เก้าห้าเจ็ดมา แต่ว่าหักฐาน มันหักสีใหญ่กว่ากัน ตัว เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ตัวนั้นมันสีใหญ่กว่า ตัวนี้ ของเจแปนครับ ออกจากประเทศญี่ปุ่น บ่น้อยบ่ใหญ่นะครับรถรุ่น ลงงานหน้าก็ได้ งานไร่ก็ได้ รวมทั้งตัวรถ ใบมีดตัวรถแล้วก็ ผาน ประมาณสามตันเนาะถึงบ่ อยู่ประมาณนี้นะครับ บ่รถบ่น้อยบ่ใหญ่ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม